สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแนนจะไปเซนไดนะคะ ทุกคนจะไป เปลี่ยน บัตรวีซ่านะคะ เปลี่ยน Resident Card นะคะ แล้วก็นี่นะคะ ได้มีโอกาสนะคะ มารอขึ้นรถบัสนะคะ จะไปเซนได แต่ว่าวันนี้ก็คือฝนตกนะคะทุกคน แล้วก็พอมาถึงนะคะปลงรถมาป๊าป๊ามาส่งนะคะ อยู่หน้าอำเภอนะคะ ตอนนี้อยู่หน้าอำเภอของเรานี่เองนะคะ แล้วทีเนี้ยคุณป้าสองคนเขาก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนอ่ะ คือปีที่แล้วเขาคงไม่ได้นั่งรถบัสนานเหมือนแนนนั่นแหละ ไม่ใช่แนนแนนไม่ได้นั่งไปไกลเลย นั่งแต่ในเมืองเนี่ยค่ะ ไม่เคยนั่งออกจากเมืองเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่นั่งรถบัสไกลนะคะ แล้วทีเนี้ยคุณป้าเขาก็ดูตารางเวลาของปีที่แล้ว คือรถบัสมันจะมาเจ็ดโมงห้าสิบสาม แล้วทีเนี้ยเขาก็มาดูเขาก็ตกใจว่าเอ้ยทำไมเขามานั่งรอแล้วรถบัสไม่มา แล้วเขาก็เลยมาดูอัปเดตตรงเนี้ยค่ะ ตารางเวลามันก็บอกว่าแปดโมงยี่สิบสามนะคะ รอบรอบเช้า โอ้โหฝนตกหนักมาก แนนก็ตกใจเนาะเขาบอกรถบัสไปแล้วแนนก็โอ้โหครั้งแรกของฉันจะไปรถมาไม่ทันรถบัสซะแล้วนะคะ แต่พอดูตารางอัปเดตของเขาก็คือเออมันก็ ก็คือเขาก็แบบว่ามันจะมาแปดโมงยี่สิบสามนะคะ ตอนนี้มันแปดโมงนะคะ ก็เลยโล่งใจหน่อยนะคะ ครั้งแรกของฉัน ฝนตกหนักมากค่ะ ยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นเลย
運行いたします。
ตอนนี้ก็คือโชคดีนะคะทุกคนขึ้นรถมาแล้วนะคะ
走行中はお客様の安全のため、
ก่อนจะขึ้นก็คือถามน้องนะคะ
シートベルトを必ずご着用ください。
ที่เขายืนรอรถด้วยกันนั่นแหละนะคะ ว่ามันไปเซนไดไหมนะคะ แล้วก็ซื้อตั๋วยังไงนะคะนั่นก็ไม่เคยขึ้นนะคะ ก็เลยต้องถามคนขับรถด้วยนะคะพอขึ้นรถมาเขาจะซื้อตั๋วยังไงอะไรนะคะ เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปจ่ายเงินที่ปลายทางนะคะแนนก็เลยโอเคค่ะ ก็เลยไม่ได้ยังไม่ได้ซื้อตั๋วนะคะ พอดีป้ายรถเมล์ที่แนนขึ้นเมื่อกี้นะคะ เป็นต้นทางนะคะทุกคน พอดีคุณป้าคนญี่ปุ่นนะคะ เป็นที่เป็นเพื่อนที่ทำงานนะคะ เขาก็กลัวว่าแนนน่ะจะไปไม่ถูกหรือว่าหลง แล้วก็หรือว่าไปขึ้นที่ไหนแล้วมันจะแบบเบาะเต็มที่นั่งเต็มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็เลยบอกให้แนนมาขึ้นตรงนี้ค่ะทุกคน แล้วก็เมื่อกี้ก็ผ่านที่ทำงานด้วยนะคะ นี่ไงแยกที่ทำงานแนนเองนะคะ ก็ผ่านที่ทำงานไปด้วย วันนี้ก็คือเป็นวัน อ่า วันทำการนะคะ ก็เลยลางานหนึ่งวันค่ะทุกคน เพื่อที่จะไปเปลี่ยนวีซ่านะคะ ที่ อ่า กงสุลที่เซนไดนะคะ บอกเลยนะคะว่าวันนี้ก็คือตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าจะได้ออกจากบ้านนะคะ เดินทางไกลนะคะ โดยรถบัสนะคะ ทุกคนคนเดียวแล้วก็ครั้งแรกด้วยค่ะ ก็แอบกังวลเหมือนกันนะคะว่าถ้าไปถึงเซนไดแล้วเนี่ย ตอนไปถึงก็ยังนึกเลยนะคะว่าถ้าไปถึงแล้วจะลงตรงไหนอะไรยังไงนะคะ ก็ต้องแบบว่ามีสติอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วพอไปถึงเนี่ยก็จะต้องไปทำแบบจะไปถึงกงสุลยังไงก็คือแบบคิดตลอดทางเลยนะคะ แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็ต้องเรียนรู้นะคะ ถ้าจะขับรถไปเองก็รู้สึกว่าแบบว่า มันเซนไดมันเมืองใหญ่กว่าที่บ้านนะคะแนนก็เลย ถ้าจะไปกับป๊าป๊าเนี่ยก็คือไม่อยากให้เขาแบบลำบากเนาะ เพราะว่าถ้าขับในเมืองอะป๊าป๊าต้องขับอย่างเงี้ยแนนก็เลยแบบว่าสงสารป๊าป๊านะคะ ก็เลยอะลองไปนั่งรถบัสไปแล้วก็ได้ไปเรียนรู้อะไรด้วยตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าในอนาคตหรือยังไงเราก็ไม่รู้เนาะจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องพึ่งตัวเองอยู่แล้วนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าจะลองไปคนเดียวดูค่ะทุกคน
ごの車両です。安全のためシート
คลิปนี้ก็คือเมื่อหลายเดือนมาแล้วนะคะทุกคน น่าจะเป็นช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้ก็คือแบบข้าวยังเขียวอยู่เลยนะคะ แล้วก็แถวนี้เป็นแถวๆบ้านเองนะคะทุกคน เป็นทางผ่านที่จะไปที่บ้านของพวกเราค่ะ ขึ้นมาดูทางด่วนแบบนี้ก็คือสวยดีนะคะ ปกติก็คือจะขับเส้นข้างล่างค่ะ พอวันนี้ได้มาเห็นแบบนี้ก็คือสวยดีค่ะ สบายตาดีมากเลย แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะดูบรรยากาศไปด้วยค่ะทุกคนว่า อ่า ที่ญี่ปุ่นช่วงนี้ช่วงนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ
とのことです。
กี่ก็คือเข้าเขตฟุกุชิมะมาแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ตรงนี้เนี่ยพอขับมาได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เขาก็จะมาจอดให้เข้าห้องน้ำค่ะทุกคน
ตอนนี้เขาจอดให้เข้าห้องน้ำนะคะที่คูนิมิ คูนิมินะคะ สถานีพักรถนะแนนก็เลยเดี๋ยวมาหาซื้อ เครื่องดื่มอะไรไปหน่อยนะคะ
หลังจากพักรถนะคะทุกคนขับมาไม่นานนะคะน่าประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็คือถึงเซนไดแล้วค่ะทุกคน ถึงเมืองใหญ่แล้วนะคะ ฝนก็คือตกหนักมาตลอดทางเลยค่ะ พอมาถึงเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นบรรยากาศที่คุ้นเคยนะคะ แต่ว่าเมื่อก่อนจะมากับป๊าป๊าค่ะ ป๊าป๊าขับรถให้เนาะ แล้วก็มาถึงนะคะทุกคนเองก็คือเดินไปตาม Google Maps นะคะ แล้วก็ไปทำธุระจนเสร็จเลยค่ะทุกคน แต่ว่าคลิปหายนะคะ
ตอนนี้แนนก็ทำบัตรใหม่แล้วก็ได้รับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะไปหาที่กินข้าวค่ะทุกคน จะไปกินอาหารไทยนะคะ ร้านอาหารไทยที่อยู่แถวแถวสถานีนะคะ เอกินะคะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศระหว่างทางนะคะ บอกเลยว่า Google Maps นะคะ พาแนนหลงทางอ้อมโลกมากค่ะทุกคนเดินไกลมาก
มาแล้วค่ะแนนสั่งผัดไทยนะคะ แล้วก็มีสลัดให้ด้วยค่ะ แล้วก็มีน้ำซุป นี่ค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ออกจากร้านอาหารไทยแล้วนะคะ ตอนนี้ แล้วก็ขึ้นมานี่ค่ะ พอดีร้านพี่เขาอยู่ชั้นหนึ่งนะคะ ใครมาเซนไดก็มาแวะทานได้นะคะ ชื่อว่าร้านท่าช้างนะคะทุกคน โมโหให้นี่มากเลย ไอ้อะไรนะ แอบ แอบพาเดินแบบอ้อมมาก น่าจะตรงนี้แหละที่เวลามานี่ก็จะพาป๊าป๊าพามาเที่ยวนะคะ มาเดินซื้อของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะตรงนี้แหละ ฉันก็จำไม่ได้ และแล้วดิฉันก็มาถึงเซนได station นะคะทุกคน ถึงเวลากลับบ้านเราแล้วค่ะ ร้านอาหารไทยเมื่อกี้นะคะ เดินจากร้านพี่เข้ามาถึงสถานีประมาณ สี่ห้า นาทีนะคะ ไม่ไกลเลยนะคะ ใครมาแถวนี้ก็แวะทานได้ แล้วพี่เขาใจดี take care ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปหาของฝากไปฝากลูกก่อนนะคะ โดรายากิ ลูกชายชอบกินอะไรนะ ที่เซนไดนี่เขาน่าจะขึ้นชื่อเรื่องซึนดะนะคะ หรือว่าเอดามะเมะหรือว่าถั่วแระนั่นเอง อืม ซื้ออะไรไปฝากเพื่อนๆที่ทำงานดี แล้วก็ฝากลูกด้วยนะคะ อืม เอาอะไรดีนะ เขียวไปหมดเลยชอบมาก green นะคะ I love green <laughs> เดี๋ยวพาออกมาดูความวุ่นวายของเซนไดนิดนึงนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ตรงหน้าหน้าสถานีนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ่อ แท็กซี่ใช่ไหม ฝั่งนี้ก็จะเป็นบัสนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นล็อกเกอร์ฝากของนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ตรงด้านหน้า ฝากของได้เลย เดี๋ยวพาไปดูซิว่าเขาคิดยังไง คิดราคายังไงนะคะ เอากระเป๋าใส่เข้าไปแล้วก็หยอดเงินตู้นี้ราคาสี่ร้อยเยนนะคะ แล้วก็ล็อกแล้วก็เอากุญแจเปิด หยอดเงิน แล้วก็เปิด ตู้นี้ราคาสี่ร้อยเยนนะคะ อันที่ศูนย์เยนน่าจะมีคนใช้นะคะ อ๋อ อ๋อ อันนี้ลูกใหญ่มาก เดี๋ยวจะซื้อนี่ไปทำผัดไทยให้อาเกียวนะคะ มีกุ้งอยู่ ซื้อเส้น แล้วก็เอาอะไรอีก มีทุกอย่างเลย น้ำปลาก็มีนะ ว่าแอนเอาอันนี้ก่อน เส้นหมี่ อ่ะ はい、大丈夫。はい。
ทุกคนเมื่อกี้นะคะ พอดีว่าแนนไปซื้อของเสร็จนะคะ แล้วก็รีบไปซื้อตั๋วนะคะ ขึ้นมานะ จะนั่งชินคังเซ็นกลับนะคะ ตามจริงจะต้องไปนั่งรถรถไฟกลับก็ได้ แต่ว่ามันจะต้องไปต่อหลายต่อ ต้องไปเปลี่ยนสถานีเนาะ ก็เลยนั่งชินคังเซ็นนะคะ ราคาก็จะแพงกว่ารถไฟธรรมดาเยอะเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็เพื่อความสะดวกสบาย แล้วก็เวลาของเราก็คือแบบว่ากลัวมันจะมืดไปกว่านี้นะคะ แล้วก็ไปซื้อตั๋วชินคังเซ็นนะคะ แต่ว่าคือพนักงานเขาให้แบบเวลาที่แบบว่าคือแบบกระชั้นชิดมากทุกคน แนนวิ่งขึ้นมาไม่ทันนะคะ สรุปก็เลยคือสามารถไปเปลี่ยนตั๋วได้นะคะ ในหนึ่งวันเนาะ เปลี่ยนได้หนึ่งรอบนะคะ ก็เลยวิ่งไปเปลี่ยนตั๋วนะคะ เขาก็เลยจัดแจงมาให้ อ่า ตั๋วออกตั๋วให้ใหม่นะคะ แล้วก็คือให้เวลาที่แบบว่าเออไม่ ไม่ได้กระชั้นชิดเหมือนเดิมนะคะทุกคน แล้วบอกเลยว่าวันนี้อากาศร้อนมากค่ะทุกคน ทั้งปวดหัว ทั้งตั๋ว ทั้งอะไรนะคะ ก็คือขึ้น ขึ้นได้ขึ้นชินคังเซ็นแล้วก็ยัง แต่ก็ยังรู้สึกว่าคือแบบเหนื่อยเพลียมากนะคะทุกคน แล้วก็คือไม่เคยห่างลูกกับสามีเลยค่ะ รู้สึกคิดถึงบ้านมากนะคะ เพราะว่ามันก็เริ่มแบบ สี่ห้าโมงแล้วค่ะทุกคน แต่ก็ใจชื้นแล้วค่ะทุกคน ได้นั่งชินคังเซ็นแล้วค่ะ แต่ว่าเราจะต้องไปเปลี่ยนสถานีที่ฟุกุชิมะอีกหนึ่งที่นะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยแนนที่แนนขึ้นเนี่ยก็จะเป็นรถไฟ อ่า อ่า จากเซนไดนะคะ ไปฟุกุชิมะนะคะ เราก็จะต้องไปเปลี่ยน เปลี่ยน เอ่อ เปลี่ยนขบวนนะคะ เปลี่ยนรถ รถไฟชินคังเซ็นอีกขบวนหนึ่งนะคะ ที่ฟุกุชิมะค่ะ เดี๋ยวดูบรรยากาศนะคะว่า จากเซนไดไปผ่านฟุกุชิมะไปแล้วก็ถึงบ้านเนี่ย คือบรรยากาศก็จะแบบแตกต่างกันไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน ก็คือเซนไดเนี่ยก็ค่อนข้างจะแบบคนเยอะนะคะ พื้นที่ก็คือแบบว่า อ่า บ้านก็จะแบบติดๆๆๆติดกันนะคะ ก็ อ่า ในเมืองอะนะคะ ก็จะอาจ ก็จะแตกต่างกับบ้านนอกนะคะ ก็เริ่มห่างออกมานะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเริ่มมีพื้นที่สีเขียวเยอะขึ้นเยอะขึ้นค่ะทุกคน แล้วก็คือมีเมฆมีหมอกอะไรก็คือแบบอากาศก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะก็ใกล้จะถึงสถานีฟุกุชิมะแล้วค่ะทุกคน พอมาถึงที่นี่นะคะ ก็รู้สึกว่าคือมันใจชื้นขึ้นมาอีกอะค่ะ เพราะว่ามันใกล้จะถึงบ้านเราแล้วนะคะ พอถึงสถานีเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีใจมากนะคะ เพราะว่าคือทั้งกลัวด้วยนะคะว่าจะลงผิดสถานีนะคะ เพราะว่าถ้าลงผิดนะคะก็คือเวลา
ตอนนี้อยู่ที่สถานีฟุกุชิมะนะคะ
รถไฟที่เราจะต้องนั่งไปเนี่ยก็คือจะแบบว่า
ตอนนี้อยู่ที่สถานีฟุกุชิมะนะคะ
คลาดเคลื่อนไปแล้วก็คือไม่ทันก็ต้องซื้อตั๋วใหม่นะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเปลี่ยนมารอบนึงแล้วเนาะ ก็แต่ก็พอมาถึงที่นี่แล้วก็ลง ลง ลงสถานีนี้แล้วก็ดูตารางรถไฟแล้วก็รู้สึกว่า อ่า ดีใจแล้วนะคะ เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนจากที่นี่แล้วก็จะได้กลับบ้านค่ะทุกคน ก็คือดีใจแล้วนะคะ แล้วยิ่งตอนนี้ก็คือรถไฟที่เราแบบคุ้นชินนะคะทุกคน ก็คือ อ่า รถไฟชินคังเซ็นนะคะ ซึบาสะนะคะทุกคน นี่ค่ะขบวนนี้นะคะ ก็คือเห็นรถไฟแล้วก็คือดีใจมากค่ะ เพราะว่ายังไงก็ถึงบ้านแน่นอนนะคะ พอเห็น อ่า ขบวนนี้แล้ว ตอนนี้ขึ้นรถไฟมาก็แอบแปลกตานิดหน่อยนะคะ เพราะว่ารถไฟขบวนนี้นะคะ น่าจะเป็นขบวนใหม่นะคะ เพราะว่านี่ค่ะเบาะก็คือไม่เหมือนกันนะคะ ปกติที่เคยนั่งก็จะเป็นเบาะสีม่วงนะคะ หรือว่าสีแดงนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ แบบสีค้ำๆอะนะคะ แล้วก็ได้ขึ้นรถไฟมาแล้วก็คืออุ่นใจแล้วค่ะ ยังไงก็ถึงบ้านแน่นอนนะคะ พูดตามตรงเลยว่านะคะ แนนน่ะรู้สึกว่าคนที่มาเที่ยวเนี่ย คนที่มาจากเมืองไทยหรือว่ามาจากต่างประเทศแล้วมาเที่ยวต่างประเทศก็คือเก่งมากนะคะ ที่แบบไปเที่ยวแล้วไม่หลงอะไรอย่างเงี้ย ขนาดแนนอยู่ที่นี่นะ แนนคุ้นเคยกับภาษา คือก็ถามไปเรื่อยๆนะ แต่ก็ยังรู้สึกว่ากลัวนะคะ กลัวว่าจะหลงแล้วทีนี้มัน มันรถไฟไงทุกคน ขึ้น ขึ้นตรงไหนใช่ไหม มันจะมีชานชาลา มีที่นั่ง มีอะไร คือมันต้องเป๊ะๆอะ แล้วเวลาด้วยอะ ถ้าเผื่อเราพลาดเวลาไปก็คือแบบเสียไปหมดทุกอย่างอะ แล้วถ้าอยู่เมืองนอกด้วยมันจ่ายเงินมา มันซื้ออะไรมา แบบทุกอย่างใช่ไหม แนนก็เลยรู้สึกว่า โอ้โห คนที่มาเที่ยวนี่คือแบบเก่งมากๆเลยค่ะ แอบชื่นชมมาก เพราะว่าตัวเราที่อยู่ที่นี่ยังแบบรู้สึกลำบากมากๆเลยค่ะ จนรู้สึกว่าอึดอัด คือไม่อยากไปไหนที่แบบว่า คือรู้สึกเลยว่าไม่มีลูกกับป๊าป๊าอยู่ด้วยเนี่ยมันลำบากลำบากจริงๆค่ะ ตอนนี้ก็คือแบบคิดถึงลูกกับป๊าป๊าอยากกลับบ้านเร็วๆค่ะทุกคนอึดอัดมาก แต่ว่าเหลืออีกนิดเดียวนะคะ แป๊บเดียวก็คือถึงบ้านแล้วค่ะ ตอนที่แนนขึ้นรถไฟมีคนลืมกระเป๋าตังค์ด้วยค่ะทุกคน แต่ว่าเป็นกระเป๋าน่าจะเป็นกระเป๋าเหรียญนะคะ แล้วทีนี้แนนก็เลยบอกให้พนักงานที่ทำงานบนรถไฟนะคะ รู้นะคะว่าเออมีคนลืมของอะไรเงี้ย อืมเขาก็ถามว่าจะให้ลงเหมือนลงบันทึกอะประจำวันอะไรเงี้ยค่ะทุกคนแนนก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามันมันมันไม่ใช่เงินเยอะหรืออะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็มีข้างๆแนนเบาะข้างๆทุกคนมีคนลืมโทรศัพท์ในนั้นด้วยนะคะ คนญี่ปุ่นนี่ก็ขี้ลืมเหมือนกันนะคะ แล้วก็มาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนแป๊บเดียวเองนะคะ จากฟุกุชิมะมาค่ะ ก็นี่ค่ะพ่อกับลูกก็มารอรับน่าจะคิดถึงแม่เหมือนกันนะคะ ส่วนป๊าป๊านี่ก็คือยิ้มนะคะ แอบเป็นห่วงแนนมากๆเลยค่ะ ก็คือตอนที่แนนทำเสร็จนะคะ ต่อแบบวีซ่าเปลี่ยนอะไรเสร็จนะคะแนนก็ส่งส่งให้ป๊าป๊าดูป๊าป๊าก็คือชมแนนว่าเก่งมากเลยไม่คิดว่าแบบจะทำได้โอ้โห คือดูถูกฉันเยอะฉันมากไปแล้ว <laughs> แต่ก็มาถึงเจอหน้ากันแล้วก็อุ่นใจค่ะป๊าป๊าเขาก็ดีใจแหละว่าแนนทำได้เนาะ
ถึงบ้านเราแล้วนะคะ ดีใจมากเลย ด้วยよし。โอ้ยอยู่ในสวะคิดเด้
พอมาถึงบ้านนะคะทุกคนลงจากรถไฟมาก็คืออากาศเย็นมากนะคะ ซึ่งต่างจากเซนไดเลยนะคะ เซนไดก็จะเป็นแบบว่าถึงฝนตกก็จริงนะคะ แต่จะรู้สึกเป็นบรรยากาศที่แบบว่าเป็นอากาศที่แบบว่า ร้อนแล้วก็อบอ้าวนะคะ แบบเหนียวเหนียวเนอะหนะอะค่ะ แต่พอรู้สึกรู้สึกตั้งแต่ตอนที่อยู่ฟุกุชิมะนะคะ ก็คือที่สถานีฟุกุชิมะเนี่ยก็จะรู้สึกเย็นแล้วนะคะ
話して。
มาถึงที่ก็คืออากาศเย็นมากค่ะ ถึงบ้านแล้วเนี่ย
気をつけて。
พี่อากิโอะนะคะ เขาก็จะเอาขนมไปให้เพื่อนบ้านค่ะ คุณป้าคุณลุงที่ชอบเอาผักมาให้พวกเรานะคะ
อืมอืม แล้วก็อยู่โน่น
พอมาถึงบ้านเนี่ยนะคะพี่
ตรงข้าวโพดน่ะโอ้ยลมพัดแม่ง
พี่คนไทยนะคะ เขาก็
ลมลงมาคุณ
แวะมาเก็บผักนะคะ แล้วก็แนนก็เลยพาพี่เขาไปเก็บเอ่อเอา
เห็นไหมฉันบอกแล้วเธอจะอ้อนซอน
เก็บลูกไหนนะคะ ทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ลูกไหนที่บ้านนะคะกำลังกำลังดกค่ะ
ไม่ไม่ ข้างล่างนี่แหละ นี่เห็นบ่นี่ ให้เธอชิมดู อร่อยมากเลยนะ ไม่มันจะเปรี้ยวเปลือกอันเนี้ย มันจะเปรี้ยวตรงเปลือกข้างในมันจะหวาน อร่อยใช่ไหม เก็บไปเยอะๆนะ อืม อืมเปลือกของมันอ่ะ มันจะอ่อนซ้อนเนาะ อืม
แต่ดามันร่วงอ่ะ
ต้องไปเสียดายไหมมันเยอะ อันนี้คือลูก ลูกไหนของที่บ้านนะคะ ดู ลูกใหญ่มาก อืม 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 หวานสุดๆเลยค่ะ แต่ว่าหัวเปียกหมดอะหยิบลูกไหนมาคือน้ำแบบ
ฉันว่าเก็บข้างล่างมันจะง่าย
สวยใช่ไหมสุดยอดเลย
เออ
แล้วมันดูสดดูแบบของออร์แกนิกล้านเปอร์เซ็นต์อะ
เอาทั้งพวงเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ฉันทำแบบนี้แหละสวยดีเนาะ เอาไปฝากวันนี้นะ
เออว่ะ
พอมาถึงบ้านเราก็รู้สึกสดชื่นมากๆเลยค่ะทุกคนวันนี้ก็คือเหนื่อยมากๆเลยนะคะ
มันมืดมืดยอด
โอ้ยฉันไม่ถ่ายตีนเธอ
ยังไงก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ
ฉันถ่ายผัก
คลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ออนซอนมากเลยเนาะ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ